สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้าแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าจากกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเนาะผลของที่หนึ่งเดือนเก้าจ้ะสำหรับแนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่นสี่กับสองวิ่งรูดจ้ะกันเด่นแปดสำหรับผลเข้ามาสาม หาหกหลังสามหนึ่งอ่าสำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปเนาะหาหกตัวเก่าเนาะแนวทางงวดประจำคนที่วันที่สิบหกเดือนแปดนี่มาแปดหกห้าห้าสามแปดหกห้าหกสามเนาะงวดประจำวันที่สิบหกเนาะเบิ่งมาตัวเก่าหาหกเนาะจ้ะอันนี้มาสามหนึ่งอันนั้นหกสามเนาะโอ้โหโหสำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปเนาะเมื่อนี้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นของเราสำหรับสูตรที่สองสูตรสุดท้ายเนาะสายด่วนหกคู่เด่นให้หนึ่งกับเก้าจ้ะเบิ่งแรกๆเขียนหนึ่งสามสำหรับหนึ่งสามนี่แอดจะลบออกเนาะในกระดาษเขียนหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าแต่ว่าเขียนหนึ่งสองแล้วก็มาเขียนหนึ่งสามดันลบหนึ่งสามออกมาสามหนึ่งเนาะล่างแต่ก็มีคนตามอยู่เด้อจ้ะสำหรับหนึ่งหนึ่งสามตัวตีลบไปเนาะเด่นหนึ่งของวิ่งรูดหนึ่งของเฮามาจะสำหรับสายด่วนหกคู่เด่นของเฮาจะสำหรับหนึ่งสี่นี่ก็ไปเข้าอ่าอย่างล่ะธกสอยู่เนาะโอ้โหไปได้ทุกแนวคือกันจ้ะอ่ะสำหรับวันที่สิบหกของเฮาตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของเฮาจะมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักคอยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะสำหรับมื้อนี้สูตรเดิมสูตรหลักของเฮารัฐบาลไทยมื้อนี้เลขเด่นนี่ให้เด่นสี่กับเก้าจ้าสี่เก้าวิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดถ้ามักถ้าชอบวิ่งลูดได้จ้ามักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้เนาะพอจับให้จับให้เด่นละสี่คู่จ้าอันนี้ถือว่าลดลงมาอยู่เนาะจับคู่เด่นสี่จ้ามี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสำหรับเด่นเก้าจ้าเด่นเก้าเก้าจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม กันจากกันเด่นสามโอ้สามสามตัวเก่าทั้งหมดก่อนมาสามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สำหรับสูตรสามตัวบนจ้าโหสำหรับสามตัวบนของที่หนึ่งเดือนเก้านี่ก็ลืมสรุปให้เนาะ สามตัวบนนี่เข้ามาสามห้าสามห้าหกเนาะของเฮามีแปดห้าสามเนาะอ่ามีห้ามีสามจะแปดกับหกต่างกันแค่ตัวเดียวเองเนาะตัวนี้โอ้โหอันนี้หกอันนี้แปดเนาะจะเอาเกือบแล้วสำหรับสูตรสามตัวบนของเฮาเนาะนิดเดียวนิดเดียว อ่าสำหรับสามตัวบนมื้อนี้ให้ สี่เก้าสาม หนึ่งสามเจ็ด ห้าศูนย์สามเก้าสี่แปดจากคู่สุดท้าย สำหรับตัวเน้นจะสามตัวบน เก้าสี่แปดคู่สุดท้ายกับหนึ่งสามเจ็ด สำหรับ ชุดกันสุดกันสามสี่เนี่ยจะบริจาคให้ตัวนี้ชุดเด่นเด่นสี่สำหรับสามสี่กับบริจาคให้ตัวนี้ อย่าบอกนะสิมาเลขพี่น้อง เลขพี่น้องแนวทางแต่ละแนวทางเวลาขามปุ๊บเนี่ยมักมาดีดี ชุดกันเน้นสามหาเด่นเก้าจะเน้นเก้าหนึ่งกับเก้าสอง เด่นสี่เน้นสี่เจ็ดกับสี่แปดละกัน โอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจะรัฐบาลไทย ของเฮาเนาะคอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะจะลงให้สองสูตรจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจะเลือกว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะที่สำคัญคือมีตัวมักตัวชอบก็อย่าลืมไปกับกันทุกข้างจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะสวัสดีจ้า